พระพุทธเจ้า เนี่ยโยม เราเริ่ม ถ้าเราสละแค่เนี้ย ไม่มีเวลาใช่ไหมสมมตินะโยมนะเนี่ยที่เรามาทำบุญกันทำไมเราต้องทำบุญเราฝึก เสียสละ บางครั้งนะส่วนเกินหมายถึงว่าเรามี สภาพของเราเนี่ยในท้องเราอิ่มแล้วยังเหลือกินอยู่เนี่ยอาหารเราเหลือยังพอเนี่ยเรายังมีในกระเพาะเรายังมี ติกระเพาะเราเต็มอยู่ในบ้านก็ยังมีอยู่เงินในธนาคารก็อาจจะมีอยู่เสื้อผ้าคือนะอาหารเครื่องนุ่งห่มมีใส่ไหมเรามี เรายังเหลืออยู่เนี่ยชุดนี้มีที่บ้านกี่ชุด บ้านหลังตั้งบางคนหลังตั้งหลังใหญ่มีตั้งหลายห้องมีตั้งหลายชั้นบางคนก็หลายหลังอีกด้วยซ้ำไปเราเหลือ ใช่ไหมโยมแล้วเรายังแข็งแรงเดินได้เนี่ยเราเริ่มที่เราเริ่ม ลองเริ่มฝึกบริจาคฝึกใจของเราให้มีความอะไรมีพลังมีความเข้มแข็งเพราะอะไรเพราะโยมมันจิตใจเราจะได้แข็งแรง เพราะสุดท้ายมันยิ่ง เราจำเป็นต้องละทิ้งไง เราจำเป็นต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป ถ้าโยมไม่เตรียมตัวนะ ไม่เตรียมตัวนะ เนี่ยขอโทษท่านโยมเนี่ยเหมือนกับนี่นะเนี่ยเราทั้งหลายหลายๆคนโยม เนี่ยนะอย่างโยมเนี่ยเป็นครูเป็นอาจารย์นะขอโทษเนี่ยที่มาเนี่ยเราเหมือนเราหมดทางไปแหละ ทางโลกหมดไปแล้ว เมื่อก่อนมันยังมีความไปมีความหวังไงตั้งแต่ระบบเราเป็นเด็กความฝันศึกษามากๆทำไมฉันจะมีทางไปฉันจะไม่มีงานทำฉันมีงานทำฉันมีเงินเดือนฉันมีเงินเดือนฉันจะสร้างครอบครัวฉันจะอยู่กับลูกกับหลานสุดท้ายไปไหน แล้วถ้าเราไม่มีทางไปของจิตชีวิตเราโยม โยมจะทรมาน นะจะโดนขังเดี่ยว นะจะโดนขังเดี่ยว โดยที่ ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้เอาโยม เดี๋ยวหันกลับไปงดนะโยมนะดูโยมดูเอาของมาฝาก นะ ไปเรียงจอนะโยมนะดู ก่อนนี้เดี๋ยวดูนะโยมภัยภายนอกภัยภายในนะภัยภายนอกมันอย่างนี้ อุทกภัยเขาบอกว่านี่นะเขาบอกมีสมบัติโยมจำไว้นะมีสมบัติแล้วไม่ทำบุญสมบัติจะสูญไปด้วยภัยทั้งสี่หนึ่งอัคคีภัยถูกไฟไหม้ก็มีสอง อาจโดนโจรจี้ไปเหลือแก่ตัวสามสมบัติอาจ ถูกลัดเวียนคืนไปเป็นของคนอื่นแล้วคิดแล้วน่าปวดหัวสี่อุทกภัย นะภัยที่น่ากลัวโยมดูนะเดี๋ยวดูค่อย ดู เนี่ยอันนี้จะได้ เนี่ยโยม ดูโยมดูเนี่ย ดูโยมดูดิ เห็นไหมโยมมันเก่งเลย ดูนะ
นี่คือภาพความรุนแรงของพายุไต้ฝุ่นโมลาเบ ซึ่งเป็นพายุรุนแรงระดับ 4 ซัดถล่มบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ภาคกลางของประเทศเวียดนาม
ดูประเทศไทยไม่ยอมปฏิรูปประเทศไหมล่ะเราดูดิเห็นไหมน่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งความแรงของพายุลูกนี้ทำให้หลังคาบ้านเรือน
จะหนีไปไหนอ่ะ เนี่ยโยมจะหนีไปไหน
ปลิวกระจายไปหลายหลัง ขณะเดียวกันนะคะก็เกิดฝนตกหนัก
เนี่ยประเทศไทยเรานี่แหละปฏิรูปประเทศบุญของเราเยอะไป
ลมกระโชกแรงต้นไม้หักโค่น รวมไปถึงรั้วกำแพงต่างๆ ก็ได้รับความเสียหายแบบนี้ค่ะ บ้านเรือนหลายหลังเลยนะคะที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
เห็นไหมน่ะไปไหนอ่ะ
อิทธิพลของพายุลูกนี้ค่ะส่งผลให้มีฝนตกลงมาอย่างหนัก และเกิดน้ำท่วมฉับพลัน นอกจากนี้มีรายงานชาวประมงสูญหายแล้ว 26 คน
โยมนี่ภัยภายนอกนะนี่ภัยนี่ภัยภายนอกโยมภัยภายในดูอีกนิดนึง นะโยมดูนี่ ภัยภายนอก ยังพอหลบได้แต่ภัยตัวนี้ใครหลบไม่ได้เลย นั่นเลยดิตั้งใจดิจะไป
มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุข อยู่ใหญ่มีไป ตัณหาหน่วงหนัก ห่วงชักหน่วงไว้ ฉันไปไม่ได้ ตัณหาผูกพันห่วง